กำนันแสงจะแต่งงานกับพี่ชายหนูไม่ได้นะคะ ตอนที่ยี่สิบห้า บอกความจริง นอนยังไงเนี่ยไม่ล็อกห้อง กรีนเดินเข้าไปเบาๆ ก็เห็นว่าน้ำเงินกำลังหลับสบาย เขาไม่รู้จะเริ่มปลุกยังไงเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเหมือนจะหลับอย่างมีความสุขแบบนั้น คุณ คุณ ตื่นได้แล้ว เราต้องไปรับพระนะ อืม คนหลับยังคงนอนนิ่งไม่ขยับตัว ทำไมหลับลึกแบบนี้เนี่ย ไม่ได้ยินเหรอเสียงคนข้างล่างก็มากันเยอะแยะแล้วนะ กรีนยืนเท้าสะเอวบ่นคนหลับ เขาไม่อยากพูดเสียงดัง ชายหนุ่มจึงก้มลงข้างๆหู ก่อนจะเรียกน้ำเงินอีกครั้ง คุณตื่นได้แล้ว เอ๊ะ น้ำเงินสะดุ้งขึ้นพร้อมกับดีดตัวจากที่นอน แต่หน้าผากก็ไปโดนริมฝีปากของกรีนที่ก้มตัวลงมาพอดีอย่างไม่ได้ตั้งใจ ทั้งสองคนตกใจเหมือนกันก่อนจะผละออกทันที ถึงมันจะแค่แวบเดียว แต่ก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไอ้เด็กนี่มาได้ยังไงกัน แล้วกำลังจะทำอะไรกันแน่ นายเข้ามาในห้องนอนคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ หมอนใบหนึ่งก็ปลิวไปที่กรีนทันทีอย่างไว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณฟังก่อน ผมมาปลุกคุณไปวัด แล้วทำไมไม่เคาะประตู เออผมขอโทษ ก็ผมเคาะแล้วแต่ประตูมันก็เปิดพอดี แล้วคุณนอนไม่ล็อกห้องอ่ะ ถ้าโจรขึ้นมาอันตรายมากเลยนะ กรีนแถไปเรื่องอื่น <laughs> นายนั่นแหละมันอันตรายกว่าโจร แล้วเมื่อกี้จะทำอะไรฉัน ผมแค่จะปลุกอ่ะ แล้วคุณก็ดีดตัวขึ้นมาแบบนั้นเลยอ่ะ พอพอ ฉันจะไปอาบน้ำ น้ำเงินไม่อยากได้ยินต่อ พร้อมกับไล่เด็กคนนี้ออกไป กรีนทำหน้าหงอยๆก่อนจะเดินออกไปโดยดี ออกมารอที่หน้าห้องของน้ำเงิน เด็กหนุ่มยกนิ้วขึ้นมาแตะที่ริมฝีปาก คิดไม่ถึงว่าเขาจะได้จูบหน้าผากผู้ชายด้วยกัน แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจอะไร พลางนึกไปว่าผู้ชายกับผู้ชายที่ชอบกัน เขาสัมผัสกันแบบนี้สินะ มุมปากของกรีนยกขึ้นน้อยๆอย่างไม่รู้ตัว สิบห้านาทีผ่านไป น้ำเงินก็เดินออกมาจากห้องเตรียมตัวเรียบร้อย ถือว่าไวพอสมควร กรีนคิดว่าคนแบบน้ำเงินจะใช้เวลาในการแต่งองค์ทรงเครื่องนานกว่านี้เสียอีก เพราะดูจากที่เจ้าตัวเป็นเหมือนคนเจ้าสำอาง ซึ่งโดยปกติน้ำเงินก็เป็นคนที่ใช้เวลานานกว่านี้จริงๆ แต่จากที่เขาสังเกตก็รู้ว่าคนที่นี่ค่อนข้างจะทำอะไรรวดเร็ว เขาจึงต้องปรับตัวไปด้วย ไปกันได้หรือยังอะ ครับ กรีนเดินนำชายหนุ่มลงไป เขาขับรถพาน้ำเงินไปที่วัด โดยจะต้องไปรับพระทั้งหมดสองวัดรวมกันเก้ารูป น้ำเงินเห็นตอนที่เด็กหนุ่มคนนี้ปฏิบัติเวลาเข้านิมนต์พระ ก็แอบแปลกใจ ท่าทางกระด้างกระเดื่องที่เคยทำกับเขาดูนอบน้อมลงไปมาก แล้วก็ดูเป็นงาน อาจจะเพราะแบบนี้ที่เขาบอกว่าเวลาจะดูคนเราจะใช้เวลาดูแค่แวบเดียวไม่ได้ คนบางคนมีหลายด้านหลายมุม บางทีคนคนเดียวกันปฏิบัติกับคนอื่นๆได้ไม่เหมือนกันเลยด้วยซ้ำ ยกตัวอย่างกับเด็กหนุ่มคนนี้ กับครอบครัวของกำนันเขาจะปฏิบัติด้วยความเคารพ ส่วนที่แสดงออกกับน้ำเงินดูจะเถื่อนและไม่มีมารยาทเท่าไหร่ แถมยังคอยค่อนแคะเมื่อมีโอกาส ซึ่งน้ำเงินก็รู้ดีว่าเพราะอะไร หนีไม่พ้นเรื่องที่แสงลูกพี่ของเด็กนี่นั่นแหละ ไปคุณ ไปส่งพระที่บ้านกำนันก่อน แล้วเราก็ไปรับวัดป่าอีกห้ารูป น้ำเงินพยักหน้า คงเป็นแค่ช่วงนี้ที่เป็นวันดี เลยทำให้ทั้งคู่หยุดปะทะฝีปากกันลงได้ ได้เวลาตามฤกษ์ กำนันสร้างและคุณธิดาเป็นประธานพาลูกๆตักบาตรพระ ถวายจังหันเช้าและรับพร บรรยากาศผ่านไปด้วยความเรียบง่าย มีชาวบ้านระแวกใกล้ๆ พากันมาร่วมทำบุญด้วย ถึงจะบอกว่าเป็นงานเล็กๆ แต่ด้วยที่มีคนรักกำนันมากมาย ทำให้งานวันนี้ขยายใหญ่ขึ้นมาก กว่าจะเสร็จงานก็เลยเที่ยงไปแล้ว ทำเอาเด็กๆ ต่างก็เหนื่อยไปตามกัน แต่เป็นความเหนื่อยที่อิ่มเอมไปด้วยความสุข ขอบใจทุกคนมากนะ ไปพักกันเถอะ เดี๋ยวเย็นๆค่อยมารวมกันอีกที พ่อมีเรื่องจะบอกทุกคน พอกำนันบอกแบบนั้น เด็กๆก็แยกตัวออกไปนั่งเล่นกันที่แคร่ริมน้ำ พิงเอามะม่วงน้ำปลาหวานที่ยายบัวทำมาเสิร์ฟให้พี่ๆ พี่แสง พิงเล่นน้ำได้ไหมคะ อืม เอาสิ พอได้รับอนุญาต เด็กสาวก็กระโดดลงน้ำอย่างไม่รีรอ พี่น้ำตาล พี่กรีน พี่แสง คุณบู มาค่ะ น้ำเย็นมาก ไม่เอาอ่ะ พิงเล่นเลยจ้า น้ำตาลตอบกลับเด็กสาวที่ตอนนี้ว่ายไปมาอยู่ในน้ำอย่างสบายใจ คุณเล่นน้ำหน่อยไหม เมื่อเช้าเหมือนว่าคุณจะยังไม่ได้อาบน้ำนะ กรีนบอกกับน้ำเงินพร้อมกับทำหน้าตาเจ้าเล่ห์ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปอาบข้างบน ก็เล่นน้ำก่อนไง แล้วค่อยขึ้นไปอาบ พูดจบ กรีนก็ใช้แขนคล้องเอาเอวของน้ำเงิน แล้วกระโดดลงไปในน้ำดังตูม ละอองน้ำกระเซ็นขึ้นมาจนถึงแคร่ที่อยู่ข้างๆ แสงใช้แขนกันละอองน้ำให้กับน้ำตาล ไอ้เขียว น้ำเงินร้องขึ้นแล้วผลักกรีนออกไป เขาใช้มือลูบน้ำออกจากใบหน้า ส่วนอีกคนเหมือนจะสนุกใช้มือวักน้ำใส่น้ำเงินอีกสองสามครั้ง เสียงหัวเราะของทั้งหมดยกเว้นน้ำเงินดังขึ้น พอตั้งตัวได้เขาก็เอาคืนด้วยการกดไหล่ของเด็กเขียวลงไปในน้ำ หวังจะให้กินน้ำสักอึกให้หายซ่า แต่กลับกลายเป็นว่าตัวเองกลับถูกกรีนดึงลงไปด้วย จนทำให้ได้กินน้ำคลองซะเอง และเป็นกรีนที่ดึงเสื้อของน้ำเงินขึ้นมาเหนือน้ำ <coughs> ไอ้เขียว ไอ้เด็กเลว <laughs> คุณจะแกล้งผมไม่ใช่หรอ ก็นายผลักฉันตกน้ำทำไมอ่ะ ไม่ได้ผลักสักหน่อย เขาเรียกว่าพาโดดลงมาด้วยกัน สองหนุ่มเถียงกันไปมาอยู่ในน้ำ ส่วนบนแคร่ แสงลูบละอองน้ำที่โดนหน้าน้ำตาลออกให้อย่างเบามือ สายตาของหญิงสาวมองแฟนตัวเองหยาดเยิ้ม รอยยิ้มผุดขึ้นเต็มใบหน้า อยากจะให้ช่วงเวลานี้เป็นหลังจากที่ทั้งคู่บอกเรื่องราวทั้งหมดให้ผู้ใหญ่ได้รับรู้ ห้าโมงเย็นกรีนกับพิงค์กลับบ้านไปแล้ว กำนันสร้างออกมานั่งที่โต๊ะหน้าบ้าน ข้างๆมีคุณธิดาและคุณพันนีนั่งรอลูกๆอยู่ แสงน้ำตาลและน้ำเงินที่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเดินตามลงมาเพื่อฟังว่าประมุขของบ้านจะบอกอะไร และลูกๆทั้งสามคนก็ได้เตรียมของขวัญเล็กน้อยมามอบให้กับกำนันด้วย แสงตั้งใจเอาไว้ว่าพวกเขาจะบอกความจริงในวันนี้ แสงกระชับกุมมือน้ำตาลเอาไว้แน่น น้ำเงินเองก็ตบบ่าแสงเบาๆเพื่อให้กำลังใจ และบอกเอาไว้ว่าจะคอยอยู่ข้างๆทั้งสองคนเสมอ เมื่อทุกคนมากันครบ แสงก็ถามขึ้นก่อน พ่อมีอะไรจะบอกพวกเราเหรอคะ พ่อมีคนหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้เจอ พอพูดจบทุกคนก็หันไปมองหน้ากันไปมา เพราะนึกไม่ออกว่าเป็นใคร ชายคนหนึ่งในชุดสีน้ำเงิน สวมแมสปิดบังหน้าตา เดินเข้ามากลางกลุ่ม น้ำตาลจำได้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ติดตามที่ไปกับกำนันแสง วันที่เธอนำเสนองาน ก่อนที่ทุกคนจะสงสัยไปมากกว่านี้ ชายคนดังกล่าวก็ถอดแมสออก สายตาของน้ำเงินเบิกโพลงอ้าปากค้างราวกับว่าไม่เชื่อสายตาตัวเองน้ำตาลเห็นอาการของพี่ชายแล้วก็ทำสีหน้างง พ่อ ชายหนุ่มตรงเข้าไปหาผู้ชายตรงหน้าก่อนจะโผล่เข้ากอดเอาไว้ด้วยความคิดถึง น้ำตาของผู้สูงวัยไหลออกมาแทบจะทันทีที่ได้ยินเสียงเรียกนั้น คำที่เขารอมานานกว่า ยี่สิบ ปี น้ำเงินลูก พ่อ พ่อออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่บอกพวกเรา เราจะได้ไปรับ น้ำตาลเห็นแบบนั้น น้ำตาของเธอก็เริ่มเอ่อเข้าใจสถานการณ์ดี แสงบีบมือของน้องเอาไว้แน่น พ่อเหรอคะ น้ำตาลพูดขึ้นเสียงเบา น้ำเงินผละออกจากพ่อก่อนจะหันมาที่น้องสาว น้ำตาลพ่อเราเอง พอได้ยินแบบนั้นเธอก็ปล่อยโฮออกมาสุดเสียง วิ่งเข้าไปกอดทั้งพี่ชายและพ่อเอาไว้ ทั้งสามคนกอดกันแน่นทุกคนที่อยู่ที่นั่นมองหน้ากันแล้วก็น้ำตาไหลออกมาด้วยกันทั้งหมด วันนี้เป็นวันที่พวกเขารอคอยมาตลอด ยี่สิบ ปี คุณธิดาเดินเข้าไปโอบไหล่ของพันนีเอาไว้ พันนีเอ่ยออกมาเบาๆ ขอบคุณมากนะคะ คุณธิดายิ้มขึ้นก่อนจะพยักหน้าช้าๆ ทุกคนได้พูดคุยกันเข้าใจแล้ว เหมือนเรื่องนี้มันได้ผ่านไปอย่างมีความสุข ลูกทั้งสองคนของเมทินต่างก็เข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมทินกล่าวขอบคุณพันนีซ้ำๆที่คอยเล่าเรื่องของเขาให้ลูกๆฟัง ทำให้การกลับมาของเขาเต็มไปด้วยความรักจากลูกๆ หากไม่ได้เธอลูกทั้งสองคนคงไม่เข้าใจและยากจะทำใจยอมรับกับพ่อที่เคยผ่านคุกผ่านตารางมาแบบนี้ และอีกคนหนึ่งที่จะลืมไปไม่ได้ กำนันสร้างผู้เป็นเพื่อนรักที่คอยดูแลกันมาตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่อยู่ในคุก ถึงแม้ว่าครอบครัวของเมทิน แต่ก่อนจะเคยช่วยเหลือกำนันเอาไว้ แต่สิ่งที่กำนันตอบแทนให้ มันคิดมูลค่าไม่ได้เลย หลังจากที่เรื่องพ่อผ่านพ้นไป กำนันก็ได้พูดถึงเรื่องที่สอง เอาละในเมื่ออยู่กันครบแล้ว ฉันก็อยากจะคุยเรื่องที่เราพูดกันไว้ตั้งนานแล้วนะ ไอ้ทิน กำนันเกริ่นมาแบบนั้นทำให้เด็กทั้งสามคนถึงกับตัวแข็งทื่อ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย ถึงฉันจะเป็นฝ่ายผู้หญิง แต่ฉันก็ไม่ถืออยู่แล้ว ฉันอยากจะสู่ขอลูกของแก กับคุณพันนีด้วยนะ ให้เป็นทางการเลยก็แล้วกัน กำนันแสงจะแต่งงานกับพี่ชายหนูไม่ได้นะคะ น้ำตาลโพล่งออกมากลางวงสนทนา ผู้ใหญ่ทั้งสี่คนหันมามองที่หญิงสาวเป็นตาเดียวกัน ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ ทั้งแสงและน้ำเงินต่างก็หันไปมองน้ำตาลด้วย พลันรอบบริเวณนั้นก็เงียบกริบราวกับผีวิ่งผ่าน หนูกับพี่แสง เราคบกันอยู่ค่ะ เรารักกัน น้ำตาลพูดออกมาพร้อมกับน้ำตาที่ร่วงพลูเป็นเม็ดๆ แสงเห็นแบบนั้นหัวใจของเธอก็แทบจะสลาย พลางดึงน้องเข้ามากอดเอาไว้แน่น <laughs> แล้วเสียงหัวเราะของกำนันสร้างก็ดังขึ้น สร้างความงุนงงให้กับเด็กทั้งสามคนที่ยืนอึ้งกันอยู่ ผู้ใหญ่ทั้งสามไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่อมยิ้มน้อยๆ ไอ้หนูน้ำตาลมันได้ใจฉันจริงๆ มันต้องแบบนี้สิ แล้วดูเหมือนว่าบรรยากาศจะชวนให้งงไปกันใหญ่ สำหรับแสงและน้ำตาล น้ำเงินที่เข้าใจสถานการณ์ดีก็ยิ้มขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะปลีกตัวออกไปให้ผู้ใหญ่และคู่รักได้คุยเรื่องของพวกเขากัน นี่หมายความว่ายังไงคะพ่อ กำนันแสงถามผู้เป็นบิดางงๆ น้ำตาลปาดน้ำตาออกช้าๆ แต่อาการสะอื้นก็ยังไม่หายดี ก็ที่บอกว่าจะสู่ขอลูกของอาทิน ก็สู่ขอน้ำตาลให้แกนั่นแหละ กำนันแสง พ่อ แสงมองหน้าผู้เป็นพ่อกับแม่สลับกันไปมา เหมือนว่าผู้ใหญ่ของทั้งคู่จะรู้กันอยู่แล้ว เรื่องอื่นๆที่อยู่ห่างไกล กำนันสร้างก็ยังรู้ก่อนใคร แล้วนับประสาอะไรกับเรื่องของลูกสาวสองคนที่อยู่ภายใต้ชายคาของเขาเอง เขาจะไม่รู้ แล้วแกล่ะ จะว่ายังไงแสง ค่ะ พ่อ แม่ แล้วก็คุณอาทั้งสองด้วยนะคะ แสงกับน้ำตาลเราคบกันอยู่ แล้วแสงก็รักน้องมากค่ะ แสงพูดขึ้นด้วยแววตาที่มุ่งมั่น จากนั้นก็หันไปทางผู้เป็นบิดา แสงขอโทษนะคะ ที่ทำตามคำพ่อไม่ได้ ประโยคถัดมาทำให้สีหน้าของคุณธิดาเศร้าลงอย่างเห็นได้ชัด